รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ สำหรับวันนี้คนเปลี่ยนโลกขอนำเสนอตอนพิเศษ ซึ่งเป็นเรื่องราวของชุมชนริมน้ำเก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งในภาคกลาง นั่นก็คือชุมชนบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ บางเลนเป็นชุมชนตลาดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำท่าจีน มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาและพัฒนาการ ของวิถีชีวิตชุมชนชาวจีนโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำลาดเทจากเหนือลงใต้เล็กน้อย ซึ่งเป็นที่ราบตะกอนดินเลน โดยมีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน และจากสภาพพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่มเช่นนี้ จึงทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูน้ำหลาก แต่ปัจจุบันชุมชนบางเลนไม่ได้ประสบกับปัญหาน้ำท่วมขังเท่านั้น แต่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ค่อยๆเกิดขึ้น และสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ของพื้นที่ บางเลนในวันนี้จึงแตกต่างจากวันวานอย่างเห็นได้ชัด ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นคืออะไร และหนทางที่จะแก้ไขให้บางเลนกลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมนั้น จะทำได้อย่างไร เรามาพูดคุยกับตัวแทนชุมชนบางเลนท่านนี้ด้วยกันครับ
ผมเกษมสอนมยุรา อาชีพ เกษตรกรนะครับอยู่ในพื้นที่เนี่ยเรา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ครับแล้วก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าแปรรูปนะครับ
คุณเกษมผืนเพเป็นคนบางเลนเลยหรือเปล่าครับ
ผมเป็นคนพื้นที่อำเภอบางเลน เราเกิดที่นี่เลยนะครับคือเดิมในบางเลนเนี่ยเป็นตลาดเล็กๆนะซึ่งเป็นชุมชนริมแม่น้ำสมัยก่อนเนี่ยการคมนาคมก็ รถยนต์ไม่มี ดั้งเดิมนะ ก็ การติดต่ออะไรก็ต้องใช้เรือเท่านั้นความเจริญเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่ ตลาดเล็กๆนะฮะก็ที่อยู่ได้เพราะมันมีอำเภอ แล้วก็มีตลาด
คนที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรกันครับ
ส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกร ทำไร่ทำนาถ้าเป็นส่วนมากนะการค้าการขายก็มีบ้างเล็กน้อยในตลาด นะแต่หลักใหญ่จริงๆรายได้ที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ก็พวก แรงงาน แล้วก็พวกสินค้าเกษตรเป็นส่วนมากเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ทำนา นะหลักใหญ่
มองว่าเอกลักษณ์ของชุมชนบางเลนคืออะไรครับ
ถ้าผมว่าถ้าเอกลักษณ์เนี่ยมันยังพูดไม่ตรงนะครับว่าบางเลนเนี่ยเอกลักษณ์มันมีอะไร คือเดิมเนี่ยอำเภอบางเลนแล้วกันที่โตได้เพราะมีอำเภอทีนี้ส่วนราชการเนี่ย เวลาความเจริญเนี่ยเขาก็คงไม่ใส่ที่ตำบลใช่ไหมครับเขาก็ต้องเอามาใส่ให้กับอำเภอ คือเดิมในตลาดบางเลนเนี่ย เริ่มจะเล็กลงแล้วนะครับจากอดีตนะ คนที่เขามีแบบ มีวิสัยทัศน์คนที่เขามีทุนมีอะไรเนี่ยเขาเริ่มขยับขยายออกจากบางเลนนะฮะ หนีพูดง่ายว่าหนี ก็ไปตั้งหลักปักฐานไปเข้าเมืองเข้าไปอยู่ในชุมชนที่เจริญหมด ก็เหมือนเข้ากรุงเทพ บางเลนก็เล็กลง ที่บางเลนเนี่ยที่มาโตได้คือเท่าที่เรียนเบื้องต้นนะครับว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งของเป็นอำเภอเป็นโรงพักเขาก็เอาความเจริญมาใส่ก็คือเอาโรงเรียน เอาโรงพยาบาลหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแม้กระทั่งไปรษณีย์เนี่ยเขาก็เอามาลงให้กับอำเภอ นะแล้วก็ถนนหลังจากนั้นมาเนี่ย เขาก็เริ่มตัดถนนเข้ามาให้ที่ตัดถนนจากกำแพงแสนมาเนี่ยเข้ามาบางเลน ความเจริญก็เริ่มเข้ามา แล้วยิ่งมาหลังมาเนี่ยเขาจะตัดจากบางเลนเนี่ยไปถึงจังหวัดปทุม ผมก็เลยเรียนนะครับว่า บางเลนเนี่ยถือว่าโชคดีถ้าภาษาชาวบ้านบอกส้มหล่นนะฮะ คือที่เจริญได้เพราะมีถนน จากที่อื่นเนี่ยซึ่งถ้าเป็นตลาดที่เขาเจริญกับเราก็เยอะแต่เขาไม่ได้เอาความเจริญไปใส่ให้ นะก็เลยทำให้บางเลนเนี่ยอาจจะมีจุดเด่นตรงนี้
พอมีถนนก็มีความเจริญตามมา แล้วในอีกด้านหนึ่งความเจริญได้นำปัญหามาสู่ชุมชนด้วยไหมครับ
ทางท่านกิติวิโทเนี่ย ท่านมีแนวคิด ว่าเพราะท่านอาจจะไปเห็นโลกกว้างๆอย่างนี้นะฮะ ก็เลยมา ปรึกษาทางนายอำเภอทางกระทรวงราชการว่า ตรงนี้ถ้าเป็นอำเภอหรือเป็นตัวโรงพักยังอยู่ตรงชุมชนตรงนี้อยู่เนี่ย ความเจริญคงไม่มีแล้วถ้าจะเจริญก็มันคับแคบ ท่านก็เลยมีดำริที่ว่าย้ายตัวอำเภอกับโรงพักออกไปด้านนอก นะพอย้ายตัวโรงพักกับอำเภอไปด้านนอกเนี่ยความเจริญก็เริ่มถ่ายเทไปข้างนอกนะครับส่วนตรงเดิมเนี่ยที่เดิมเนี่ย ก็จะเป็นแบบตัวเสาอำเภอเก่าๆอะไรอย่างนี้นะก็มีประชาชนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ก็เริ่มบุกรุกนะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้น ที่พอบุกรุกเข้าไปอย่างริมแม่น้ำเนี่ยซึ่งเป็นบรรยากาศสวยๆ ซึ่งแทนที่มันจะเป็นสาธารณะเนี่ยก็กลายเป็นว่า มาสร้างร้านค้า นะและหันหลังลงแม่น้ำ แล้วก็ ขยะมูลฝอยหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยก็ทิ้งลงแม่น้ำมันก็ทำให้ตรงนี้มันไม่น่าดู และเป็นสลัมและอย่างว่าพื้นที่มันก็ไม่กว้าง การคมนาคมรถยนต์อะไรเข้าก็ไม่สะดวก นะฮะ ผมคิดว่าตรงนี้ซึ่งมีปัญหาแน่นอน นะและในชุมชนตรงนี้ ปัจจุบันก็ยังมีร่องรอยเหลือให้เห็นนะครับ
เรียกว่าแม้จะมีการถ่ายเทความเจริญด้วยการย้ายส่วนราชการออกไปนอกชุมชน แต่ในพื้นที่นี้ชาวบ้านกลับมีการขยายตลาดโดยขาดการจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสมทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ช่วงหน้าคุณเกษมจะพาเราลงพื้นที่ไปสัมผัสสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนอย่างใกล้ชิดและผลกระทบที่มีต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนบางเลน รวมถึงหนทางแก้ไขปัญหาของชุมชนแห่งนี้ว่าพวกเขาร่วมกันหาทางออกอย่างไรติดตามให้ได้นะครับ
ประชาชนแถวนี้ จะได้มามีที่พักผ่อนเหมือนเป็นสวนหย่อมนะครับถ้าเทียบยังไงก็คือเป็นปอดของคนอำเภอบางเลนที่จะมาอาศัยริมแม่น้ำตรงนี้ ทั้งเช้าๆและเย็นๆทั้งที่จะมาออกกำลังกายหรือจะมาพักผ่อนตอนเย็นๆ ครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ชัยภูมิที่ติดแม่น้ำ นะครับแล้วก็ ถ้ามาปัจจุบันนี้ผมดูแล้ว ถ้ามาได้รูปนี้แล้วมันเริ่มเห็นโครงเข้าชัดเจนแล้วนะครับว่า ความสวยงามเริ่มเกิดแล้ว